ยแล้วเบิ่งไดมอนด์อาบน้ำได้มือเนี่ย เอออาบน้ำเอาดึงเกงไหนขึ้นดีๆลูกอายอายเพื่อนที่จับมึงดึงเกงไหนขึ้น อยู่ทางถนนเลยเพื่อนที่จับ โอ้ยพูดอะ ทางถนนแท้ๆนี่แล้วนะทางถนนคักๆเลย ทางถนนคักๆเลยแม่เหย <laughs> โอ้ยเล่นกลางถนนเลยเอา เล่นกลางถนนเลยเอาเล่นลงไปเอานั่งอาบดีๆ
นี่มีดฟันหน้าน้ำ
ไหนนั่งลงเลยนั่งลง
นะครับนะครับเอามีดฟัน
นั่งลง เอานั่งลงนั่งลงก่อน มอน โอ้ย <laughs> อาบน้ำโอ้ย นั่งหันหลังมาดูหันหลังเข้ามาเลยหันหลังเข้ามานี่ อ่านั่งลง นั่งลงก่อนนั่งดีๆโอ้ยตายแล้วตายแล้ว อ้วนมาเลยเธอเลย
มันใช่ได้
นั่งดีๆนั่งดี
รถเมล์
ลองเพลงฟังดู ลองเพลงร้องเพลงเร็ว เอาเร็วๆที่ปิดน้ำแล้วนะ ร้องเพลงสินะ ร้องเพลง ร้องเพลงร้องเพลงอย่างก็ได้ร้องเลย ร้องดีๆร้องดี ร้องดีร้องดีแล้วโอ้ยไดมอนด์เล่นน้ำแล้ววันนี้
ว้า
อ้าว อ้าวอ้าวหน้าบ้านเลยเล่นหน้าบ้านเลยฮะ
อุ้ย อาเซ่
นี่ผัก บอกไม่ฟัง ครับครับครับ โอ้ยตายแล้วเอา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  โอ้ยสนุกไหมล่ะ
สนุก
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
จะเลิกเล่นเลยได้ไหม
หนูจ๋า หนูจ๋า
จ๊ะ
หนูจ๋า
จ๊ะ
อาบน้ำอยู่จ้าหนู
จ๊ะ
เบจ๊า เบจ๊า
ครับผม
เบจ๊า
ครับผม
มันอาบน้ำอยู่จ้าเป็ด
ครับให้อาบด้วยได้ไหมครับ
อาเป็ดไม่อาบเหมือนกัน
เหรอ
เป็ดมันหนาว
มันหนาวเลยดูเล่นสิ
อาบน้ำดีแล้ว
อืมเหน็บเล่นเลย
อะไร
อ้าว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 โอ้ยตายแล้ว เหมือนมีความสุขเล่นดูเล่นเลย
เป็ดเป็ดจ๋า
ครับผม
นี่มีดฟันปีกน้ำ
อืม ครับ
เนี่ยเอาฟันน้ำเลยครับเป็ด
ครับผม
เป็ดจ๋า
ครับผม
เอามีดฟันน้ำเลยครับเป็ด
อืมจะไปเที่ยวไหนกันดีวะ
เออไม่ได้ เฮ้ยหาไหม ไม่ใช่เป็ด
จะไปเที่ยวไหนกันดี
อ่า ไม่ดีครับ
อืม
ดีครับ
เฮ้ยเอาเห็นหน้าดูสิ โอ้โโอ้ยตายแล้ว ตายแล้วครับผมว้ายเล่นน้ำเล่นทางถนนเลยเล่นน้ำทางถนนเลย
ดีดู
เดี๋ยวเป็นไข้เดี๋ยวเป็นไข้พอแล้วมั้ง
ได้
พอหรือยังครับ อุ้ยจะเข้าจมูกนะ
อ่า
จะเข้าจมูกนะเดี๋ยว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 ดูสิดูสิ เข้าจมูกนะ จะเข้าจมูกนะโอ้ยดูทำดูทำ ดูทำโอ้ย ดูทำดูทำดูทำ ดูทำนอนกลางถนนเลยเล่นน้ำโอ้ยตายแล้
ไปจ้า ไปจ้า ไปจ้า
ว
ไปจ้า